ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม jellycraftMC นะครับใน Modpack โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับใน episode เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เราก็เดินทางมากับ mod Twilight Forest มาจนจะสุดแล้วนะครับ อีกไม่กี่ episode นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ mod Twilight Forest นะครับ ซึ่งสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาต่อกันกับ mod Twilight Forest นั่นเองครับ ซึ่งที่ที่ผมจะไปนั่นก็คือเดี๋ยวดูก่อนโอเคพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ผมจะไปจัดการ เอ่อ ตรงไหนดี ผมจะไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้สังเกตไหมมันจะมีตรงสีน้ำตาลตรงนี้ครับ แล้วก็มีอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับมันจะอยู่ในตำนานนะครับ อันนี้ผมพอทราบอยู่ก็คือเป็นยักษ์ตัวใหญ่ครับอืมเราจะจัดการยักษ์ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งอุ๊ยแหละ ซึ่งถ้าใครติดตามตั้งแต่ episode แรกๆนะฮะท่านผู้ชมก็จะสังเกตนะว่ามันจะมีเจ้าตัวนี้ครับ นี่ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นดินนะครับพอสเดอร์ต่างๆ เนี่ย แล้วมันก็อยู่ใน biome เอ่อ Twilight Highlands นะครับ Twilight Highlands นะครับ ผมก็จะมาตรงอันนี้มัน Dark Forest นะครับ ที่เราจัดการไปใน episode ที่แล้วนะครับ เราจะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้มันจะเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเขียวๆนะครับ เราจะต้องหาทางลงไปใต้ดินครับ เอ่อ ผมคิดไว้ว่าจะขุดลงไปหน่อยแล้วกันเนาะ ขุดลงไปนะครับ เดี๋ยว มันมันมันถือแผนที่แล้วก็ทุบทุบอิงก็ได้ด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะทุบลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันจะมีไอ้เจ้าตัวถ้ำอยู่นะครับ โอเค ผมก็จะทุบลงมานะครับ ก็ไม่ลึกพอสมควรเท่าไหร่ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ครับ มันจะเป็นม็อบตัวใหม่นะครับ ของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ใน mod Twilight Forest นะครับ ก็จะทุบไป ทุบลงไป ลงไป ทุบลงไป นี่ครับ มันจะมีเป็นตัวรูอย่างนี้นะครับ โอ้ มีบล็อกแปลกๆด้วย เออ เก็บมาหน่อยแล้วกัน โอเค เก็บบล็อกมานิดนึงนะ มันจะเป็นรูนะครับ นี่ ก็มีเจ้าตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ Trollsteinn นะครับ โอเค มืดด้วย โอเคนะครับ เราก็ลองมาสำรวจหน่อยสิ อันนี้เป็น Deadrock นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันกับ Deadrock นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ก่อน เอ๊ะรู้สึกผมเจอแล้วนี่ไอ้เนี่ยผีมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับเราให้เราจัดการตัวตัวนี้ครับ มันจะเป็นม็อบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เมื่อเราจัดการเราก็จะ complete quest นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีรูให้เราจัดการนะครับ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่มันจะเป็นหน้าตาถ้ำมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มีไอ้เจ้าตัวโทษ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ โอ๊ยโอ๊ย skeleton มันเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว skele มันเยอะจัง skele ทำไมมันเยอะจัง เดี๋ยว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  โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บหินกัน แล้วก็เอาธนู เรามีธนูอยู่เราขอมาบุกเบิกทางนิดนึงนะครับ มา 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 มาเหรอ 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 โอ้ cave troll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  นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยอย่าเพิ่งยิงกันได้ไหม no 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 ปักท็อตนิดนึงนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็น นี่ครับ มันก็คือ cave troll อ่ะ มันจะปกป้องไอ้เจ้าตัว obsidian นะครับเอ้ยเราขุดได้ปะอ่ะลองขุดดู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาแอปเปิลพิเศษมาหน่อย แอปเปิลที่เราที่ครั้งที่เราทำมานะครับ เดี๋ยวจะตายเอา กินนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขุด obsidian ตรงนี้เข้าไปนะครับ ไปบล็อกมันจะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะได้มีไอเทมนะครับ ก็คือ Uberous Soil นะครับ แล้วก็มี ไอเทมนะครับที่ชื่อว่า Magic Bean นะครับ ไม่ใช่ Magic Clean นะครับ Magic Clean มันน้ำยาถูพื้นนะครับ นี่เราก็จะได้เรียบร้อยครับ complete quest เรียบร้อย ต่อไปเขาเขาบอกให้เราฆ่า Giant Miner ครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อุ้ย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  นะครับบอกของไอ้เจ้าตัว Uberous Soil นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ทีนี้ข้างบนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตอะไรบางอย่างนะว่าข้างบนมันจะมีคล้ายๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งลอยอยู่ครับลอยฟ้าอยู่ แต่บินขึ้นไป เร็วๆเลย ซึ่งมันก็อยู่ค่อนข้างสูงนะ แล้วมันก็จะปรากฏม็อบตัวหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกับเรานะครับ นี่ เออ โอ้ยักษ์โง่ตก <laughs> ยักษ์โง่ตก เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกกันว่าแจ็คไม่ใช่ยักษ์นะครับ มันชื่อว่า Giant นะครับอืม เราวันนี้จะมาเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กันนะครับ เราจะเป็นแจ็คนะครับมา จัดการยักษ์ชุบหนึ่งทีไม่ไม่ไม่ตายนะครับ ซึ่งยักษ์มันก็จะ drop นะครับ ก็คือ Giant Sword มันจะมีสองตัวนะครับ นี่ก็คือใจ เอ่อ อโรมา อะไรอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละมัน drop มันชื่อว่าอะไรนะ Armored Giant นะครับ ก็คือ เอ่อพูดง่ายๆก็คือ ยักษ์นักสู้ครับ ยักษ์นักสู้เราจะต้องตีขามันนะครับ ยักษ์นักสู้นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือยักษ์นักขุดนะครับ นักขุดเหมืองนะครับ ช่วงนี้ก็ราคา ราคาขึ้นเนาะ ไอ้กี้นี่จัดการไป ยักษ์นักสู้กับยักษ์นักขุดนะครับ โอ้ยักษ์นักสู้ตก <laughs> ทำไมยักษ์มันดูตกง่ายจังเลย โอเค เดี๋ยวผมขอมาก่อน มาจัดการยักษ์หน่อย เดินมาสิ เดินมา ตัวมันคือตัวเราเนี่ยเองนะครับ ไม่ต้องถาม <laughs> skin ผมก็จะเป็นประมาณนี้ ครับแล้วก็จัดการ มันก็จัดการตัวเองอะแต่ว่าก็คือมันเป็นยักษ์นะครับ ก็จัดการสักสอง จัดการให้หมดจัดการให้หมดจัดการให้หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บ โอเค พอละ เดี๋ยว ไม่ได้อธิบายอย่างอื่นนะครับ รู้สึกยักษ์ก็เยอะเหลือเกินครับ อันนี้ก็คือเป็นบ้านยักษ์นะครับ ซึ่งบ้านยักษ์มันก็จะประกอบด้วย Giant Log นะครับ แล้วก็ Giant Cobblestone นะครับ แล้วก็มีใบไม้ยักษ์ครับ Giant Leaf นะครับ ซึ่ง Giant Leaf แล้วก็ขุดลงไปได้นะครับ นี่ก็จะเจอเจ้าตัว Giant Log นะครับ ก็คือเหมือนเอาไม้อะครับ มาเป็นสี่อันนะครับ ที่เรียงๆกันนะครับ ซึ่งขุดแล้วก็ขุด pickaxe ปกติมันอาจจะขุดช้านะครับ อันนี้ผมพอดีผมมี haste มันก็ดูขุดเร็วนะ ถ้าธรรมดาเราไม่มีเอฟเฟกต์ haste นะ ให้เราใช้ไอ้เจ้าตัว pickaxe ที่มัน drop จากไอ้เจ้าตัวยักษ์ครับ นี่หน้าตาเมื่อจะเป็นประมาณนี้ครับ ดูอลังการ world fantasy มากเลยนะ แบบ ตัวกระติ้วหนึ่งนะ แต่ถือ pickaxe หนึ่งใหญ่เลยนะครับ แล้วสมมติเราเปลี่ยนเป็นดาบล่ะ ดาบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราเดินมันก็จะดูแฟนตาซีนิดนึงนะ ดาบ คือคือคือผมก็แปลกใจอย่างนึงนะแล้วถือได้ยังไง เนี่ย อ่าเดี๋ยวหันเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วถือได้ยังไง เนี่ยดูดิแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับเวลาเราสับไปได้อย่างหนึ่งแต่ใบไม้ไม่เป็นไรเลยนะครับ แล้วก็ขวานก็เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม ขวานมันก็จะเดินขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเออก็ไม่ ก็แปลกใจดีนะครับ ให้เราทำการใช้เจ้าตัว Giant Pickaxe นะครับ ในการขุดนี่ เราก็จะได้ drop ออกมาอยู่ไหนนี่ Giant Block นะครับ ซึ่งไม้นี้มันปลูกไม่ได้นะ มันไม่มี sapling นะครับ อ่า เราทุบหมอนมาให้หมดนะครับ ไม้กระติ้วหนึ่งนะครับ แต่ว่า เอ่อ ไอ้เจ้าตัว ล็อกมันใหญ่เหลือเกิน ถอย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 จัดการยักษ์จัดการยักษ์จัดการยักษ์ อืมอืม ดาบมันก็ดูเหมือนใหญ่นะแต่ Attack Damage ผมมองว่าน้อยนะครับ ประมาณสิบสองเอง pickaxe ก็สิบนะครับโอเคแล้วก็ผมแอบดูสอง quest แล้วนะครับ เขาบอกให้เราเก็บไอ้เจ้าตัวก้อนเมฆด้วยนะครับนี่ Fluffy Cloud กับ Whisper Cloud นะครับแล้วก็มาเก็บกัน อันนี้เป็น Fluffy Cloud นะครับ แล้วก็ทุบไปนะครับมับ ได้ Fluffy Cloud เรียบร้อยนะแต่อันนี้ก็จะเป็น Wispy Cloud ก็คือก้อนเมฆมันจะดูออกใสๆนิดนึงครับ อ่าได้ด้วยโอเคต้องใช้เป็น อืม Silk Touch นะครับโอเคแล้วก็จะได้โอ้ยพอละพอละเราโบกมือลายักษ์ตกลงไป <laughs> ไม่ยักษ์ดูโง่เลย เอ ไอ มันมาไม่ค่อยดียังไง โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ลงมาข้างล่างทีนี้เราก็จะเจอมาเจอกับไอเทมนะครับที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าทำไมมัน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 โดนน้ำกรดอ่ะ มันคือน้ำกรดนะ เหมือนกับเรายังไม่ปลดล็อกนะครับ ไป ปล่อยมันเถอะนะครับ เรามาจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ ผมขอบล็อกนิดนึงเราจะได้ยืนได้สะดวกสะดวกนะครับ ยืนอยู่ตรงที่ไม่ไม่ไม่โดนน้ำกรดนะครับ และตรงนี้นะครับ มันจะชื่อว่า Giant Obsidian นะครับ เดี๋ยว มึงไปอยู่ได้ไง มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไง มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เจ็บเจ็บเจ็บ นะครับ เราถ้าเราจะขุดนะ เราขุดด้วย pickaxe ปกติขุดไม่ได้นะ เราจะต้องใช้เจ้าตัวอะไรครับ ที่เรา drop มาจากข้างบนครับ ก็คือ Giant Pickaxe นั่นเองนะครับก็ต้องใช้ Giant Pickaxe ขุดนะครับ มันจะขุดนานนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติเราใช้เป็นแบบ pickaxe ปกติก็คือนะน่าจะชาติหนึ่งนะครับ ผมว่าผมทำเกราะกำบังให้ตัวเองหน่อย เวลาขุดจะได้ ไม่มีอะไรมาสะกิดโดนนะครับ เราจะมาขุดนะครับ ไอ้เจ้าตัว Obsidian ยักษ์นะครับ นี่ ค่อยๆขุดไปครับ มันอาจจะดูเยอะนะ แต่ว่ามันอาจจะดูเยอะแบบอุ้ยต้องขุดหูเยอะหรือเปล่า ไม่ต้องครับเขาเราแค่ขุดไม่กี่บล็อกก็พอละ อ่ะหรือไม่งั้นเราก็ Ultimate Mine ไปเลยนะครับ ดีสิบสองบล็อกนะครับว้าบเกลี้ยงหมดนะครับ นี่ นะครับ เราก็จะเจอนะครับ ตรงกลางจะมี chest อยู่สอง chest นะแต่เดี๋ยวผมขอจัดการนี้ก่อน นี่ ตรงกลางจะมี chest อยู่สอง chest นะครับ เรา ทุบ chest ออกมาก่อน นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาอธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะได้ไอเทมตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Lamp of Cinder เอ่อ Cinders นะครับ Lamp of Cinder นะครับ ถ้าใครเคยดูนะครับตำนาน เอ่อยักษ์ในตะเกียงอ่ะเออน่าจะพอคุยพอจำได้นะครับ แล้วพอเราได้เจ้าตัว Lamp of Cinder ปุ๊บเอฟเฟกต์ไอ้เจ้าตัว น้ำกรดที่มันตกตกตอนแรกมันก็จะหายไปนะครับ เราไอ้คอตบินตรงนี้มาได้ไง โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาข้างบนไป แล้วซึ่งตอนแรกถ้าสมมติเราไม่ยังไม่มี item นี้นะครับ ไอเวลาเรามาไอเจ้าตัวตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นน้ำกรดข้างล่างนะครับ โอเค อันนี้นะครับเขาจะเรียกว่าต้น thorn ครับ thorn นะครับ มันก็คือต้นงาหนามนะครับ เป็นไงครับ เวลาเราไปยืนปุ๊บเราก็จะเสีย damage ไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆ คนไทยน่าจะเรียกว่าต้นงิ้วมั้ง อ่านะครับ ซึ่งวิธีการจัดการไอ้เจ้าตัว thorn นะครับ ให้เราใช้ไอ้เจ้าตัว Lamp of Cinders นะครับ ในการคลิกขวาครับ คลิกขวาปุ๊บมันก็จะเป็น burn out burn thorn นะครับ แล้วก็คลิกเราก็สามารถทุบได้นะครับ คือถ้าเราทุบปกติมันก็จะทุบนานนะครับเราใช้ axe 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 ก็ทุบนาน นะครับ แต่ทีนี้เราต้องมานั่งคลิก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 ทีละชิ้นหน่อยมันช้านะครับ ให้เราทำการ เอ่อ นี่ครับที่คลิกค้างนะครับ ปิ้งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้ได้นะครับเหมือนแบบไล่ไล่หลายๆบล็อกนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้บล็อกนี้มันเปราะบางนะครับ เราสามารถขึ้นไปยืนได้นี่ครับ มันก็จะค่อยๆเหมือนแบบเออสลายหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าธรรมดานะ เราก็ค่อยๆใช้เจ้าตัว Lamp of Cinder ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นป่า thorn Thornlands นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเมื่อเราไต่มาเรื่อยๆครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับไอ้ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็คือยักษ์ในตะเกียงนะครับ เออปลูกไม่ใช่เออกำจัดไอ้เจ้าตัว thorn มาครับแล้วก็จะมาเจอตึกตรงกลางนะครับ โอเค ซึ่งตึกตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ของเจ้าตัว Twilight นะครับทำไมตึกนี้มันมี thorn อยู่สิงสถิตอยู่ด้วย โอเคนะครับ ซึ่งตึกตึกตัวนี้นะครับ หลักๆก็จะทำมาจากไอ้เจ้าตัว Castle Brick นะครับ นี่ตึกตึกตึกนี้ผมมองว่าสวยนะ เออ ถ้าแบบบางแบบที่มันดีๆกว่านี้ไม่มี thorn ย้วยย้วยเงี้ยมา มันก็จะดูสวยกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งโอ้อยู่ใกล้ๆกับไอ้เจ้าตัว Giant ด้วย <laughs> นี่ครับ เราก็จะได้ achievement นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ครับก็จะเป็น Blue Castle Door ครับ ซึ่งวิธีการเปิดนะครับก็คือคลิกขวานะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ reappearing block ครับ นี่ แล้วก็สามารถทุบโดยใช้ pickaxe ไปได้นะครับ โอเค ทุบไปโดยใช้ pickaxe ได้นะครับ ซึ่งเข้ามาเราก็จะเจอม็อบตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ที่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ที่จริงอ่ะม็อบตัวเนี้ย ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่มันจะดีกว่านี้นะครับ มันจะชื่อว่า Harbinger นะครับ Cube นะครับ ซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ของไอ้เจ้าตัว Seaopolis นะ มันยังไม่ทำอะไรเรานะครับ นี่ มันก็ยังเดินโง่ๆครับ อืม นี่คือม็อบตัวเดียวเลยนะครับ คือเวอร์ชันนี้นะครับมันยังทำไม่เสร็จนะครับ ซึ่ง เออเจ้าตัวตอนหลังมันก็บอกแล้วอ่าเราเจอเจ้านี่เลยก็คือเหมือนคล้ายๆกับนักเวทอะครับ นี่แล้วข้ามได้นะครับ มันมีม็อบอยู่ประมาณสองสามตัวนี่นะครับ ที่ที่มีอยู่ไอ้เจ้าตัวใน castle นะครับ เป็นตัวขัดขวางเรานะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือไอ้เจ้าตัวบิ๊กบึ้มนะครับ Giant แล้วก็มีนะครับ โอ้ไอ้กล่องเสียงมาอยู่ข้างนอกนี่ไงผมจะเรียกมันว่าบล็อกกล่องเสียงแล้วกัน กล่องเสียงเดินได้นะครับ เพราะว่าความสามารถในอนาคตของมันก็คือมันจะปล่อยเสียงออกมาได้นะครับ โอเค แล้วก็ตะลุยเข้าไปข้างในก็ได้นะ แต่นี้ก็คือผม เอ่อยังไม่ได้เข้าไปข้างในให้ดูนะครับ โอเคมันจะเป็นคล้ายๆกับเอ่อเมืองปราสาทหรือสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งพอเรามาตรงกลางนะ ตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้ครับ ล้อมรอบด้วยไอ้เจ้าตัว Oak Fence นะครับ โอเค แล้วเราก็เข้าไปได้นะครับ นี่คือบอสตัวสุดท้ายนะครับ แต่ก็ตามที่ผมบอกครับมันยังทำไม่เสร็จนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ Final boss here you win you can join the Twilight Discord to follow the last update นะครับ นี่ใครอยากจะไป follow Discord เราก็ได้นะครับ แต่ว่าบอสตัวสุดท้ายก็คือยังไม่เสร็จเสร็จนะครับเขายังทำไม่เสร็จ แต่ก็คือเขาทำปราสาทเสร็จแล้ว และทีนี้ก็คือเหมือนไอ้เจ้าตัว Seaopolis เขาก็ไปรีบดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ มันก็เลยออกมาทางทางที่ยังไม่เสร็จนะครับ เออแล้วมาหลายๆ modpack ที่มันใส่ mod Twilight Forest มา ผมก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับโอเคนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัว Lamp of Cinders ก็หมดหน้าที่ของคุณแล้วครับ หลังจากที่เรามาจัดการไอ้เจ้าตัว Thornlands เรียบร้อยแล้วมันก็หมดประโยชน์ไปแล้วนะครับ ซึ่งข้างล่างมันจะเป็นหินนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือที่เราเสนอไปแล้วก็คือ Deadrock นะครับ ตัวนี้ก็คือ Weather Deadrock นะครับ ก็คือเป็นเหมือนหินที่ เออมันตายแล้วอะไรเงี้ย คือมันรวม เออตรงเนี้ยมันจะเป็นปา อาคารสไตล์แบบตายแล้วอะไรเงี้ย แบบพื้นที่ที่ตายเงียบเหงาอะไรเงี้ย เออ เป็นปราสาทบอสอะไรเงี้ย นี่โอ้อันนี้ก็จะมีบูบรูนด้วยอืมสวยงาม คือถ้าสมมติผมจินตนาการนะถ้าสมมติเป็นแนวคนอะผมคิดไปว่า ไอ้แบบไอ้เจ้าตัว พอเราฆ่านี่เสร็จปุ๊บมันจะมีแบบเลือดโลหิตไหลวนเลยวูบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะต้องไปวะ อาจจะอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้คือผมเสนอไอเดียก็คือ อาจจะมีแบบจุดปล่อยอ่ะ เออ จุดคล้ายๆกับจุดเปิดสวิตช์อ่ะ เปิดสวิตช์ปุ๊บ แล้วมันก็เลือดมันก็จะไหลมาวับมันรวมกันตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็รวมกันตรงนี้ แล้วตรงนู้นก็รวมตรงนี้ แล้วก็รวมตรงนี้นะครับ แล้วก็ผนึกเกิดกลายเป็นบอสนะนี่นะครับ เออ อันนี้ผมก็มองว่าเอออลังการดีนะ เพราะว่าไอ้ตัวตัว เออ rune brick ตัวเนี้ย ผมก็เห็นว่าเออมันก็สวยงามนะซึ่ง ถ้าสมมติมันทำได้เออผมมองว่าเออ สวยงามนะครับมันเขาสวยงาม อ่ะเรามาเปิดปราสาทตรงนี้ดูสิ นี่ครับข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ บางคนอยากเห็นนะครับ ปักเขาให้ดูนะครับแต่ตัวนี้ปล่อยมันไปนะครับ รูเนี่ยมันเรืองแสงนะ นะ รูมันเรืองแสงนะครับนี่ ข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มืดหน่อย ค่อนข้างกว้างนะครับนี่ เป็น คล้ายๆถ้าถ้าเป็นไมค์ครับปกติผมก็แนะนำให้เป็นไอ้เจ้าตัวควอดอะเออควอด ลักษณะลอกเลียนแบบคล้ายๆกับ เอ่อความสวยงามพวกกีโรมันอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็กลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับ Twilight Forest นะแต่ว่าเรายังไม่จบนะครับเพราะว่าใน episode หน้าจะเป็น episode สุดท้ายสำหรับเจ้าตัว Mod Twilight Forest นะเพราะเรายังเหลืออีก quest อีกประมาณ quest สอง quest นะที่เรายังไม่ได้ไปจัดการแล้วก็ไม่ได้ไปนำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับใน episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับโลกนี้เป็นแต่ทะเลอย่าลืมจิ้มไลค์นะครับ subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัพโหลดครับและเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับไปแล้วครับเย้